สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์เจ้าถิ่นของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาออกสตาร์ทในลีกบุกชนะวูฟแฮมตัน 3-1 ส่วนฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับเมื่อกลางสัปดาห์เปิดบ้านเฉือนชนะบอร์นมัธ 2-1 เกมนี้ยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนโดยเฉพาะแนวรุกกุนอเกโร เบรโดซินวากาเบรียลเชซุสหมดสิทธิ์ลงเล่นทำให้ต้องฝากความหวังไว้กับราฮีมสเตอร์ลิง ริยาสมาเรสและดาวรุ่งฟิลโฟเดนโดยมีเควินเดอบรอยเป็นจอมทัพส่วนผู้มาเยือนของกุนซือแบรนดอน ร็อดเจอร์ออกสตาร์ทในลีกยอดเยี่ยมชนะ 2 นัดรวดนำเป็นจ่าฝูงก่อนที่จะตกรอบคาราบาวครับด้วยการแพ้อาร์เซนอล 0-2 เกมนี้แนวรุกยังฝากความหวังไว้กับเจมส์ แมดิสัน อายุเซ่ เปเรสและเจมี่วาร์ดีย้อนดูสถิติการเจอกัน 4 นัดหลังสุดในทุกรายการแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะรวดแต่ด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักบวกกับเลสเตอร์ออกสตาร์ทได้อย่างมั่นใจค่ำคืนนี้แบรนดอน ร็อดเจอร์น่าจะมาเน้นเกมรับและรอโต้กลับตามสไตล์และผมเชื่อว่าเลสเตอร์มีลุ้นที่จะบุกมายันเสมอหรือถึงจะแพ้ก็แพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอนผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณเพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.